สวัสดีครับ ผมเก้งนะครับ ชรไทยบูมเมอแรงนะครับ วันนี้ผมจะมา test บูมเมอแรงให้คุณลูกค้านะครับ คุณสุกัญญานะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ เลือก Hello Mini นะครับ รุ่นนี้นะครับผม ครับ test บูมเมอแรงเป็นไง บูมเมอแรงของคุณลูกค้าสามารถบินได้นะครับ หลังจากการลอง test ปาบูมเมอแรงหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวยังไงจะจัดส่งไปให้คุณลูกค้านะครับผม ชรไทยบูมเมอแรงครับ Goodtime เก้าเก้า Shop สนุกไม่รู้จบ เล่นให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเก้งนะครับ ชรไทยบูมเมอแรงนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีขว้างนะครับ วิธีขว้างบูมเมอแรงที่ถูกต้องนะครับ ควรใช้สองนิ้วนี้นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ใช้ลักษณะการคีบอย่างนี้นะครับผม โดยเอาบูมเมอแรงนะครับ หันหน้าด้านสีนะครับ หันหน้ามาทางด้านตัวเรานะครับ อย่างนี้นะครับ อย่าหันอย่างนี้นะครับ ด้านขาวผิดนะครับ ต้องเอาด้านสีหันหน้ามาทางด้านเรานะครับผม จับให้มันหลวมๆนะครับ ให้มัน มีอิสระในการในการขยับอย่างนี้นะครับ เพราะเวลาเราปาบูมเมอแรงนะครับ เราจะ ใช้ข้อมือเป็นหลักนะครับ แขนเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ จะแรงจะเบา ปรับที่แขนนะครับ ส่วนข้อมือนะครับ ให้เขาสะบัดอย่างนี้ได้นะครับ แต่จังหวะปล่อยนะครับ ต้องปล่อยออกไปข้างหน้านะครับ ตรงๆครับ คือถ้าปล่อยช้านิดหน่อยนะครับ เขาก็จะตกพื้น เพราะเราใช้สะบัดข้อมือด้วยนะครับ นั้นต้องกะจังหวะปล่อยให้พอดีกับแนวระดับหัวไหล่เรานะครับ มันจะมีแรงเหวี่ยง แต่เราต้องใช้ข้อมือสะบัดนะครับ สะบัดช้าก็จะตกพื้นนะครับ ปล่อยก่อนก็จะพุ่งขึ้นบนนะครับ งั้นการขว้างมุมแรงที่ถูกต้องด้วยองศาที่ เก้าสิบ องศานะครับ หรือ สี่สิบห้า องศานะครับ เอ่อ จะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า เก้าสิบถึงสี่สิบห้า นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคุณลูกค้านะครับผม เก้าสิบถึงสี่สิบห้า นะครับ ได้หมดนะครับ แต่อย่าไป ปาฟึบบิดข้อมือนะครับ ห้ามนะครับ อย่าไปช่วยมุมแมลงนะครับผม ปาแนวนอนก็ห้ามนะครับ อย่างเงี้ยครับ ห้ามนะครับ ปาแนวนอน เพราะถ้าปาแนวนอนปุ๊บเนี่ยครับ มุมแมลงก็จะ บินขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ ถ้าปาถูกต้อง เก้าสิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ เขาจะบินไปตรงๆนะครับ แล้วก็จะพลิกตัวเองนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องไปช่วยมุมแมลงนะครับ ในการ ปาแนวนอนหรือเป็นดาวกระจายอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ วิธีขว้างมุมแมลงที่ถูกต้อง อย่างนี้นะครับสะบัดออกไปตรงๆนะครับ ให้อยู่ในระดับ หัวไหล่นะครับผม นะครับ เบื้องต้นนะครับ ยังไม่ต้องขว้างแรงนะครับ เทสก่อนนะครับ ลองขว้างดูว่ามันสามารถวนกลับมาได้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรับเทคนิค ที่ตัวเรานะครับ การควบคุมร่างกาย การควบคุมแขนหัวไหล่ข้อมือนะครับผม นะครับ แล้วก็นะครับ มุมแมลงรุ่นนี้ Hello Mini นะครับ เขาเป็นมุมแมลง เอ่อไซส์มินินะครับ มันจะมีการ ต้องปรับจูนนะครับผม เบื้องต้นครั้งแรกเอาไปทำครั้งเดียวก่อนนะครับ ครั้งแรกก็คือการยกปีก ยกเพื่อให้มุมแมลงสามารถบินได้สูงขึ้นนะครับ ครั้งแรกก่อนครับแล้วว่า เราจะเทสเนี่ยว่ามุมแมลงบินได้ระดับไหน ปรับให้เขา ยกปีกก่อนนะครับ หลังจากเราเทสปลาแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามุมแมลงสูงไปนะครับ เราก็ เลือกมุมปีกใดปีกหนึ่งนะครับ ในสองสีนี้ครับ สีส้มกับสีเขียวอ่อนนะครับ ให้กดปีกลง ถ้าสูงไปนะครับ ให้กดปีกลงข้างหนึ่ง เขาก็จะบินต่ำมา ลองขว้างเทสอีกทีครับ เขาจะบินต่ำลงมา ไม่ต้องกดเยอะมากนะครับ กดแค่พอประมาณแล้วก็ปล่อยนะครับ ส่วนมุมแรงของคุณสุกัญญานะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องจูนนะครับ ก็คือ เขาเป็นมุมแรงที่บินค่อนข้างวงกว้างนะครับ ถ้ากว้างไปนะครับ ให้เราเลือกปีกสีเขียวนี้นะครับ เขียวเข้มเนี่ยนะครับ กดลงนะครับ สังเกตนะครับ กดมาทางหันหน้ามุมแมลงตั้งฉากนี้ครับ แล้วก็หันหน้ากดลง อีกทีนะครับ เนี่ยนะครับ กดลงนี้เขาจะบินวงแคบลงนะครับ ก็ลอง test ดูครับว่าชอบแบบกว้างหรือแบบแคบนะครับ ถ้าไม่อยากให้แคบ อยากให้กว้าง เปิดหน้าขึ้นนะครับ แต่ผมสอนให้ปิดหน้าก่อนละกัน เพราะตัวนี้เขาเขากว้างอยู่แล้วนะครับ ปิดหน้าลง นะครับ เดี๋ยวลองดูที่แขนผมจากด้านหลังนะครับ ว่ากว้างแล้วเป็นยังไง นะครับ อีกทีนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ดู นะครับ ก็นี่เป็นการขว้างที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นเทคนิคการปรับจูนบูมเมอแรง ก็เล่นให้สนุกนะครับ ถ้าคุณลูกค้า เล่นแล้วนะครับ ติดขัดเกิดปัญหาอะไรติดต่อผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบ ผ่านแอดมินไปให้นะครับ หรือถ้าต้องการดูอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปให้นะครับผม เล่นให้สนุกนะครับ ชอนไทยบูมเมอแรง Good Time เก้าเก้า Shop สนุกไม่รู้จบ ขอบคุณครับ